กับเรียนท่านประธานที่เคารพพีระเดชศิริวันสาณฑ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทย ก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไปเมื่อกี้ท่านนรินทร์คลังผาเหลือเวลา30วินาทีนะครับใช้ไม่หมดเพื่อผมจะเกิน ท่านประธานครับผมมีหลายเรื่องที่จะต้องหารือกับท่านประธาน เรื่องแรกคือเรื่องปัญหาเกษตรกรจากข้อมูลปี 2500 ปี 2566 พื้นที่ทำการเกษตรของประเทศไทยทั้งหมด143ล้านไร่ ซึ่งเป็น 45% ของเนื้อที่ทั้งประเทศมีการปลูกข้าวไปแล้ว66ล้านไร่ครับคิดเป็น 46.2% วันนี้ปัญหาที่ผมได้รับการร้องขอมากที่สุดของพี่น้องประชาชนคือ ชาวนาครับเรื่องราคาข้าววันนี้ขายข้าวได้อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทผมเข้าใจครับว่าเป็นปัจจัยหลายๆอย่างมีส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านภูมิอากาศต้นทุนปุ๋ยยาหรือแม้กระทั่งค่าเช่า แต่ผมว่าปัญหาใหญ่ของปัญหาเศรษฐกิจไทยคือพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเนี่ย ขาดทุนจากการทำเกษตรเพราะฉะนั้นทำให้เกิดไม่มีเงิน ไปหมุนเวียนในเศรษฐกิจนะครับและยังได้รับการร้องขอมาจากปศุสัตว์ครับว่าขอให้มีการพักชำระหนี้ ครับและผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับขออนุญาตฝ่ายโสตครับช่วยนำวิดีโอขึ้นด้วยครับ มีปัญหาเรื่องจุดตัดทางรถไฟ2จุดในอำเภอตาคลีครับจุดแรกที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จริงๆแล้วตอนคุยกับท่านผู้ว่านิรุตท่านผู้ว่าคนเก่าเนี่ยเราก็เข้าใจว่าท่านอนุญาตให้เปิด พื้นถนนเสมอระดับแต่ปรากฏว่า วันนี้ครับเหมือนกับมีความต้องการที่จะปิดให้ได้ หลายคนก็กระทบกับปัญหาชีวิตนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ สะพานยูเทิร์น2จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอตาคลีก็ดีที่ตลาดหนองโพก็ดีเนี่ยท่านอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับปรากฏว่าน้ำท่วมขังตลอดฤดูฝนเลยครับทำให้กระทบ พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อย จุดที่ผมจะพูดคือ ทางข้ามตำบลหนองโพครับยูเทิร์นรถอ้อยผ่านไม่ได้และทีนี้คุยกันว่า รถไฟเนี่ยก็ยืนการแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยจำเป็นต้องปิด จะขอผ่าน4เดือนช่วงโรงงานน้ำตาลเปิดหีบเนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องให้เอาเงินไปประกันเป็นร้อยล้านซึ่งจะต้องให้สมาคมชาวไร่อ้อยต้องมีส่วนในการรับผิดชอบเงินประกันตรงนี้และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าจะเป็นจุดเสมอระดับที่ตาคลีไม่ว่าจะเป็นจุดเสมอระดับที่หนองโพนะครับถ้าจะให้แก้ปัญหาให้เขาเนี่ย ทางการรถไฟโยนมาว่าความผิดก็คือ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ก็ดี ต้องเป็นคนออกแบบและเป็นคนกำหนดงบประมาณในการแก้ไขเองผมฝากเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานครับ